Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมคะคำว่า what เนี่ย มันไม่ได้ใช้คำเดียวโดดๆ ที่แปลว่าอะไรนะเสมอไป วันนี้ครูก็ได้รวบรวมคำว่า what ในสถานการณ์ต่างๆ มาให้ได้ดูกันนะคะ ไปดูอันแรกกันเลย ประโยคแรกก็คือคำว่า What did you say? What did you say? ที่แปลว่า คุณพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้เนี่ย ต่อมาประโยคที่สองก็คือคำว่า What are you doing? What are you doing? ที่หมายถึงคุณกำลังทำอะไรอยู่หรอ ต่อมาคำที่สามก็คือคำว่า What have you done? What have you done? คุณทำอะไรลงไป และคำที่สี่ก็คือคำว่า What do you like to do? What do you like to do? ที่แปลว่า คุณชอบทำอะไรหรอ ต่อมาก็คือคำที่ห้า What should I do? What should I do? อืม ฉันควรจะทำยังไงดี ส่วนคำที่ หก ก็คือคำว่า What can I do for you? What can I do for you? ที่หมายถึงฉันสามารถทำอะไรให้คุณได้หรอ ต่อมาคำที่ เจ็ด ก็คือ I don't know what to do. I don't know what to do. ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ต่อมาคำที่ แปด ก็คือ What time is it? What time is it? ที่แปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว ส่วนคำที่ เก้า ก็คือคำว่า What I need is time. What I need is time. ที่หมายถึงสิ่งที่ฉันต้องการก็คือเวลานั่นเองนะคะ และคำที่ สิบ ก็คือคำว่า What brings you here? What brings you here? ที่หมายถึงลมอะไรพัดเธอมาที่นี่นั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายก็คือคำว่า What a wonderful day. What a wonderful day. ที่หมายถึงช่างเป็นวันที่พิเศษจริงๆเลย และแล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์วิดีโอสำหรับวันนี้เนาะ ก่อนจากกันนักเรียนเคยได้ยินคำว่า what ในสถานการณ์แบบไหนบ้างช่วยคอมเมนต์ลงใต้โพสต์นี้นะคะ บาย